โอ้โห คุณแม่ค่ะ
อะไร
ใส่เสื้ออะไรมาคะเนี่ย
โอ๊ยตกใจ
ยืนหน่อยค่ะ ยืนหน่อยค่ะ ให้ดูหน่อย ใส่เสื้อครูลงบุรพาโบกตรีชัยณรงค์พอดีเลยคุณแม่นั่งก่อน
อ้าว
ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะมีมีเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากยาย่าไปเห็นนะคะน้องตรีชัยณรงค์ได้โพสต์บอกว่าเอ่อเกี่ยวกับงานวันเกิดตัวเองอืมบอกว่าชื่องาน
ใช่ค่ะ
Happy Birthday Party ตรีชัยณรงค์สองพันยี่สิบสาม ธีมขาวครีม เนื่องด้วยเดือนกันยายนเป็นเดือนเกิดของตรี ตรีขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆศิลปินคนรักดนตรี
ค่ะ
ทุกๆท่านมาเป็นเกียรติ และร่วมสนุกในวันเกิดกันนะครับ จัดงานวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องจัดเลี้ยงเดอะรีสอร์ทในปั๊มเชล อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
เวลาเริ่มเข้างาน สิบแปดนาฬิกา เปิดจองโต๊ะจีนมีให้เลือกสองแบบอ่า
ค่ะ
มีจองโต๊ะจีนนะคุณแม่ขา
ค่ะ
หนึ่ง จองแบบเหมาโต๊ะในราคา ห้าพัน บาทค่ะ
อือฮึ ค่ะ
หนึ่งโต๊ะนั่งได้เจ็ดท่าน ไม่เกินเจ็ดท่าน อ่าห้าพัน
ค่ะ
นี้ได้ได้เจ็ดท่านเป็นโต๊ะตีเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะจีนอืม
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือ จองแบบรายบุคคลในราคา แปดร้อย บาท
ค่ะ
สามารถขอรายละเอียดการนั่งได้ที่แอดมิน เปิดจองโต๊ะได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
สามารถขอรายละเอียดและจองโต๊ะ พร้อมส่งรายชื่อได้ที่แม่จุและน้องติ๊ก หรือ เฟซบุ๊ก จันจิราจุ อุทุมพรวิบูลย์กุล ธนาคารกสิกร ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง ชื่อจันจิราวิวัฒน์วรารม โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 ห้า เจ็ด แปด ห้า แม่จุ ศูนย์แปด
ค่ะ
สอง แปด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง อ่า ติ๊ก หมายเหตุ หนึ่ง ธีมวันเกิดสีขาว ขาวโอโม่ ขาวงาได้หมดครับ สอง ที่นั่งจะรันตามการโอนเงินค่าโต๊ะ สาม รายชื่อจะแจ้งให้ทราบก่อนวันงานตรวจสอบได้ก่อนเข้างาน อื
ค่ะ
ม
ก็ถือได้ว่าตรีชัยณรงค์เพิ่นสิครบรอบอีกหนึ่งปีเนาะสำหรับ
ค่ะ ใช่
อ่า งานวันเกิดของตรีชัยณรงค์ค่ะพี่น้องค่ะ
อืม ตรีชัยณรงค์นี่คุณแม่พูดหน่อย เราได้หลายๆคนรู้จักตรีชัยณรงค์เพราะเป็นเจ้าพ่อมาลัยเงินล้านนะคุณแม่เนาะ เจ้าพ่อปีกนกคนแรกๆของของเมืองไทยเลยไหม
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
คือปีแรกที่ไอ้ตรีจัดงานเนาะที่ได้มาลัยเป็นหลักล้านน่ะพี่น้องปีนั้นนี่โอ้โฮเนาะเป็นปีกนกน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อลังการงานสร้างก็ถือได้ว่าเป็นคนแรก
ใช่แรกๆเลยแรกๆเลยค่ะน้องตรีนี่
อืมแรกๆเลยสำหรับ ปีกนกเงินเงินล้านเนี่ยเนาะ
แมน
อลังการแรงอีหลี
คือจะบอกว่าน้องตรีนี่เป็นแชมป์ สิบเจ็ด สมัยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จากรายการศึกวันดวลเพลงนั่นเองอืม
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องตรีพอเป็นแชมป์ สิบเจ็ด สมัยก็ ก็ได้เข้ากับแกรมมี่โกลด์เนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่คุณแม่เล่าประวัติให้หน่อย เล่าก่อนก่อนหน้าที่จะอยู่แกรมมี่โกลด์ให้หน่อยน้องตรีเนี่ย
เอา
เพราะคุณแม่สนิทชิดเชื้อดีกับน้องตรีเราคุณรู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี
ค่ะก็จั่งยายสิทธิ์เนาะก็รู้จักน้องตรีมาก่อนที่น้องน้องตรีสิเข้า อ่า แกรมมี่ให้ว่าจั่งซั้นซะ
อืมจ้ะจ้ะ
ตั้งแต่สมัย ยายสิทธิ์รู้จักน้องตรีกับสมัยอยู่กับพ่อโลม
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรีชัยณรงค์เพิ่นก็สมัยก่อนจะเข้าแกรมมี่นะคะ
อืม
พี่น้องคะย้อนไปค่ะ ตรีชัยณรงค์เพิ่นก็รู้จักกับพ่อโลมครูโลมเฮานี่แหมค่ะ
อ๋อ ครูโลมบูรพา
อา แม่นค่ะ
ครูโลมบูรพา ฟ้าหงส์เหิน
แม่นค่ะ
ซึ่งครูโลมเนี่ยได้รับรางวัลมหานครอวอร์ดเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
จากซิงเกิลอันนี้ อันนี้เนาะ จากซิงเกิลนักสู้เลือดพญาหงส์ อื
แม่นค่ะ
ม
แล้ว อ่า พ่อครูโลมเพิ่นก็เคยแต่งเพลงให้น้องตรีร้องหลายเพลงเดะ
อืม แม่น ๆคุณแม่แม่น
เอ่อติ อาหลายเพลงคือกันเดะ
เคยฟัง
เคย เคยฟังบ่ เคยได้ยินบ่
เคยค่ะเคย ๆ ๆ
ยิ ไอ้ เคยได้ยินตรีชัยณรงค์ร้องเพลงนักสู้เลือดพญาหงส์บ่
แม่น อันนั้น อันนั้นอันนั้น
อา
อันนั้นแม่นล่ะ เพลงเพลงพ่อโลม
อาสมัยนั้นนะ ตรีชัยณรงค์เพิ่นก็ อ่า ก่อนสิ ก่อนสิดังให้ว่าจั่งซั้นซะ
ค่ะ
ค่ะ พ่อโลมเราเพิ่นก็คอย เคย เคยช่วยเหลือ เคยสนับสนุน เคยเป็นลูกศิษย์เว้าง่ายง่ายซะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ มีหยังเพิ่นก็ปรึกษาพ่อโลม เท่าซุมื้อนี้ตรีชัยณรงค์ก็บ่เคยลืมพ่อครูเดะ
อืม
ค่ะ เป็นวัน เอ่อ ครูวันหยังซี้ ตรีชัยณรงค์เพิ่นก็บ่เคยลืมบุญคุณพ่อโลมเดะ
ค่ะ
ทุกวันนี้นะ ทุก
ทุกวันนี้ค่ะ
ทุกปีด้วย ตรีชัยณรงค์นี่ถือว่าเป็นคน อ่า กตัญญูอีกผู้หนึ่งค่ะบ่ลืม
อ๋อแน่นอน
อ่า ผู้ที่เคย ผู้ที่เคยให้ชีวิต ให้ว่าจั่งซั้นซะ
ค่ะ
ค่ะ ผู้ที่เคยให้
อืม
ผู้ที่เคยช่วยเหลือจั่งพ่อโลม พ่อครูโลม บูรพาของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะตรีชัยณรงค์เพิ่นก็ พอถึงวันครูวันหยังเพิ่นก็มาหาพ่อโลม มาไหว้มานี่ทุกปี
อืม
ญาญ่า
ซึ่ง ค่ะ ซึ่งครูโลม บูรพาเนี่ย คือเป็นคุณครูคนแรกของน้องตรี ชัยณรงค์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ปลุกปั้นน้องตรีนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ จนกว่า เอ่อ กว่าที่น้องตรีจะมีชื่อเสียงจนทุกวันเนี้ย ซึ่งครูคนแรกคือคุณครูพ่อโลม
แม่น
พพ่อ
ค่ะ
พ่อโลม บูรพาเนาะ
ค่ะ
ก็คือน้องตรีก็คือได้ร้องหลาย ๆ เพลง อย่างเช่น เพลงเหนื่อยไม่ท้อขอสู้เพื่อแม่ อะไรนี่ ประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นล่ะเพลงนั้นพ่อแต่ง
เนาะเพลงนี้แหละเนาะ
พ่อ พ่อครูโลมเพิ่นแต่ง
อืม
หลายเพลง
โอ้โฮ
ยายสิทธิ์จำบ่ จำบ่หมด แต่ว่ามีแต่เพลงม่วนม่วนเดะตอนนั้น
แม่น หลาย ๆเพลงที่น้องตรีได้ร้องไว้
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลงานจากปลายปากกาครูโลม
ค่ะ
บูรพานั่นเอง
ค่ะ
นั่นแหละเป็นความกตัญญูที่มีให้กันเสมอมาตลอด
ค่ะ บ่
ซึ่ง ค่ะ
บ่เคยลืม ตรีชัยณรงค์บอกได้เลยว่าเป็นคนรู้
อือฮึ
รู้คุณน่ะ บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นถึงมีทุกมื้อนี้สำหรับความคิดข่องแม่สิทธิ์นะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็คือล่าสุดครูโลม ก็คือญาญ่าก็มีโอกาสได้ไปด้วย ไปกับครูโลมเหมือนกัน
ค่ะ
ไปกับครูโลมเหมือนกัน ไปงาน
ค่ะ
เอ่อ งานศพคุณแม่น้องตรี
อ๋อ ค่ะ คุณคุณยายสม
แล้วคุณพ่อ ค่ะ คุณพ่อโลมก็ได้มีโอกาสรำ
ค่ะ
รำส่งวิญญาณด้วย วันนั้นน้องโอ้โฮ
ค่ะ
ท่วมท้น คนรักน้องตรีมาก เยอะมาก มาทั้งจังหวัดสระแก้วเลยค่ะคุณแม่ขา
ค่ะ
มาเป็นงานแบบยิ่งใหญ่มากเลย พูดแล้วขนลุกอยู่เลย คือทุกคนมาให้กำลังใจน้องตรีเยอะมาก เป็นที่รักของชาวบ้าน
ค่ะ
เป็นที่รักของเพื่อนพ้องในวงการ
ค่ะ
พวงหรีดคือมาคนส่งกำลังใจเยอะมาก ล้นไม่มีที่เก็บเลยคุณแม่
ตรีชัยณรงค์นี่เพิ่นเป็นคนแบบ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นอยู่แบบรากหญ้าแหม
ค่ะ
อ่า คือแบบบ่บ่ถือโต อ่าเวลา
อือฮึค่ะ
อ่า ชีวิตของตรีชัยณรงค์น่ะยายสิทธิ์รู้ตั้งแต่สมัยยายสิทธิ์เว้าอยู่นี่เว้าตั้งแต่ตอนที่น้องตรียังบ่ทันได้มีชื่อเสียง เพราะว่ายายสิทธิ์คลุกคลีอยู่กับน้องตรีตั้งแต่ตอนพู้นก็เลยได้รู้จักแต่ตอนพู้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องตรีของเรานี่เพิ่นคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็แต่กี้เนาะเพิ่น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 อยู่คนละหม้องเพิ่นแยกกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าตรีชัยณรงค์เพิ่นสิเป็นคนที่แบบติดแม่มากติดคุณยายสมมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักแม่มากๆเลยตรีชัยณรงค์
ลูกชายเนาะคุณแม่เนาะธรรมดา
เออรัก รักแรงรักยายสมแรงค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ช่วงที่คุณแม่เสียก็ทำให้คนไทยน้ำตาแตก
โอ้โฮ
ไปครึ่งประเทศพู้นล่ะค่ะ เพราะว่า
จะบอกว่าภายในงานคือโศกเศร้ามาก
อืม
ๆ ไปเป็น เต็มไปด้วยทั้งความ เอ่อ เขาเรียกว่าทั้งความอบอุ่นด้วยแหละ คนมาให้กำลังใจตรีก็เยอะ แล้วก็ทำความโศกเศร้าด้วย
ค่ะ
อืม หลาย ๆหลาย
ค่ะ
ๆ เขาเอิ้นว่าหลาย ๆ อารมณ์แหมแม่ ในในงานเดียวอืม
อา ๆแม่นๆๆ เพราะว่าตรีชัยณรงค์ตั้งแต่สมัยแต่กี้ โอ๊ย เพิ่นถือว่าหั้นเราเอิ้นว่ายากจนนี่ก็เว้าได้เลยเดะ
ได้ๆน้องตรี
เออ เว้าได้เดะ เพราะว่าตรีชัยณรงค์เพิ่นก็บ่ได้นี่อยู่แล้ว ชีวิตของตรีชัยณรงค์ โอ๊ย ตั้งแต่กี้ลำบากแรงตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนพู้น
อื
เออ ยายสิทธิ์รู้จักแต่พู้นก็เลยเว้าแต่โดนค่ะพี่น้อง
ม อื
ค่ะ ทุกมื้อนี้พี่น้องเราก็เห็นนำหลาย
ม
เห็นตอนเพิ่นมีชื่อเสียงแล้วนี่ อ่า คือเราบ่ต้องเว้าแล้วในขั้นตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ยายสิทธิ์เว้าตั้งแต่ขั้นตอนที่สมัยเป็นเด็กนักเรียนต้องออกจากโรงเรียนพู้นแหล้วตรีชัยณรงค์
นี่
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะหาเงิน อ่า เลี้ยงดูน้องนุ่งกับ
อืมครอบครัวด้วยอืม
น้ากับหยังจั่งซี้ครอบครัว อืม ลำบากแรง
นั่นล่ะพี่น้องคะ เป็น เป็นคร่าว ๆ ยายสิเท้าความคร่าว
คร่าวๆ
ๆ จนน้องตรีน่ะชนะรายการศึกวันดนเพลงเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
สิบเจ็ดสมัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้า เขาเรียกว่า เอ่อ บุคลิก บุคลิกไปตรง ไปตรงกับที่อาจารย์สลาต้องการพอดีแบบจิ๊กโก๋
อา
อา จิ๊กโก๋ จิ๊กโก๋ Big Eye
อาประมาณนั้นล่ะ
อา จิ๊กโก๋ Big Eye ก็คือน้องตรีเป็นคนที่ร้องเพลงเข้าถึงอารมณ์จริง
ค่ะ
ๆ
แม่น
อาจารย์สลาก็เลยปั้นน้องตรีขึ้นมาเป็นตรี ชัยณรงค์ แกรมมี่โกลด์
ค่ะ
อาจารย์สลาก็ได้เป็น เป็นครูคนที่ สอง ต่อจากครูโรม บูรพานั่นเอง
ค่ะค่ะ
ซึ่งจนถึงน้องตรีเนี่ย จนมีผลงานต่าง ๆ ออกมามากมายเลย ทำให้เป็นโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศด้วยอืม
ค่ะ ค่ะจนว่าทุกมื้อนี้เนาะ ตรีชัยณรงค์เพิ่นก็เอิ้นได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์พู้นแหล้วค่ะ
ค่ะ เป็นทั้งนักร้อง นักแสดง
อา แม่น
นัก แสดงละคร แสดงหยังคือตอนนี้ก็คือน้องตรีก็คือเรียกได้ว่าสร้างสรรค์ผลงานต่าง
ค่ะ
ๆ มากมายให้พี่น้องชาวไทยได้รับชม ยังไงก็วันนี้ก็จาก อ่า เรา สอง คนเนาะ ก็
ค่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ถ้าอยากไปร่วมงานเบิร์ทเดย์น้องตรีก็ไปกันได้นะคะ ปีนี้อาจจะเพลงของลูกทุ่งนิดหน่อยค่ะคุณแม่ขา
ค่ะ
งานวันเกิดตรี ชัยณรงค์ปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากคนพิเศษอืม
อา
ว่าอย่างงั้นนะคะ
ค่ะ
งานวันเกิดของตรี ชัยณรงค์ปีนี้ตั้งชื่องานว่า Happy Birthday Party ตรี ชัยณรงค์ สองพันยี่สิบสาม โดยย้ำอีกครั้งนะคะ โดยจัดงานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องจัดเลี้ยงเดอะรีสอร์ทในปั๊มเชล
ค่ะ
อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เวลา สิบแปดนาฬิกา แต่ที่แน่ๆได้ข่าวว่าจะมีแขกคนพิเศษมากๆมาเซอร์ไพรส์ด้วย จะเป็นนักร้องน้องรักคนนั้นหรือไม่โปรดติดตาม นี่
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายคนก็ลุ้นอยู่เด้ยายาขนาดเฮาก็ยังลุ้น
อืม นั่นแหละลุ้นกัน ลุ้นกัน
ว่า คนพิเศษผู้นั้นสิเป็นไผ
ค่ะ
เนาะยายา
มาลุ้นกันนะคะอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อยากไปร่วมงานตรีชัยณรงค์กะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปจองโต๊ะจองตั๋วกันได้ค่ะ
ค่ะ
โต๊ะเจ็ดท่าน ห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าเกิด
อือฮึ
เอ๊ะ ไปคนเดียวชิลๆแปดร้อยก็มีค่ะ ติดต่อไปที่แอดมินของเพจตรีชัยณรงค์เลยจ้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ